ปลาสวยงาม มันคือปลายี่สบนะคะ อ๋อ ปลาสวายค่ะ ปลาสวายเผือก นี่ค่ะ เป็นตัวงอๆ น่ารักดีค่ะทุกคน เนี่ย นี่ค่ะ สีเผือกเลยค่ะทุกคน น่ารักดีค่ะ นี่ มีแต่ตัวใหญ่ๆ ค่ะทุกคน ข้างล่างจะเป็นปลาดุกค่ะทุกคน ปลาดุก คุณนะค่ะ นะคะทุกคน ปลากระเบนนะทุกคน เต็มอยู่ค่ะ ได้ค่ะ สังเกตดีๆ ข้างในนะคะทุกคน มีเต่า ทั้งเต่าทั้งปลาเนาะค่ะทุกคน มีโอกาสมาเที่ยวด้วยค่ะ สวนสัตว์แปลก Pattaya นี่ก็มาหลายรอบเลยล่ะค่ะทุกคน พอดีมื้อนี้บ่มีคลิปจะลงเนาะค่ะ ก็เลยมาเก็บคลิปใกล้ๆนี่ก่อน พอได้ลงนะคะทุกคน เต่าลอยน้ำ น่ารักดีค่ะทุกคน <laughs> มันค่ะ อันนี้แม่นปลาตะเพียนเนาะค่ะ แม่นบ่ค่ะทุกคน คือปลาตะเพียนบ้านเฮาแท้ เต็มนึงเลยค่ะ ตู้เนี่ย เพิ่นน่ะ ขังเพิ่นเลี้ยงไว้ผสมหลาย หลายชนิดเนาะค่ะ ปลาหลายชนิด สวยงามดีค่ะทุกคน มีโอกาสมาเที่ยวด้วยค่ะ มื้อนี้เป็นวันธรรมดาคนก็จะบ่หลาย ถ้าเป็นวันหยุดหรือเสาร์อาทิตย์เนี่ย คนจะมาหลายกันค่ะ พาเด็กน้อยมาเที่ยวมาชมพวกสัตว์ชนิดต่างๆ สวยมากเลยค่ะ เสียงไอ้นกแก้วค่ะทุกคน แล้วเดินมาทางนี้เบิ่งค่ะ คนนี้ถ่ายแล้วก็จะลงเลยค่ะ เพราะว่าบ่มีคลิปลง แต่บ่แน่ใจว่าเพิ่นจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนาะค่ะ เพราะว่าไลฟ์สดไปชั่วโมงหนึ่งวงยานะ คนกะเข้าเบิ่งหลายอยู่ค่ะ ตอนแรกก็บ่อยากจบไลฟ์หรอกค่ะ ว่าจะไลฟ์ต่อ ที่นี่เพิ่นเปิดเพลง บ่แน่ใจว่าเป็นลิขสิทธิ์หรือเปล่า มึงดูค่ะ แม่นปลาตะเพียนบ่ค่ะทุกคน สวยงามมากเลยค่ะ เป็นตู้ที่สวยงามมากเลยค่ะตู้นี้ เพราะว่าน้ำเพิ่นก็สะอาดเนาะค่ะ เพิ่นจะมีท่อเอ็กซ์ ไอ้ แล้ว หยังเพิ่นเอิ้นอิหยังค่ะ นะระบายน้ำนะคะบ่ให้น้ำสกปรก แล้วก็เป็นเครื่อง ให้ปลาหายใจนำเนาะค่ะทุกคน สวยงามค่ะทุกคน นี่จะเป็นปลากระทิงไฟค่ะทุกคน ปลาตองปลากระทิงไฟ แต่เบิ่งท่าทางแล้วเพิ่นน่ะ จะคล้ายๆปลาไหลไฟฟ้าบ่ค่ะทุกคน นะ ข้างล่างก็จะเป็นตะภาพ แม่นบ่ค่ะบ่แม่นปลา ลืมชื่อ นะ มารุ่นก่อนยังบ่เห็นเด้อค่ะปลากระทิงไฟเนี่ยที่ว่ามารุ่น รอบนี้เห็นค่ะ เพิ่นจะเอาไว้ตู้เดียวกันกับปลาตอง แล้วก็ปลาหลากหลายสายพันธุ์เนาะค่ะทุกคน ปลากระทิงไฟปลาตอง ยาวเด้อค่ะ คิดว่าค่ะเฮาไปจับโตเพิ่นนี่เพิ่นต้องเป็นไฟฟ้าเนาะค่ะ คล้ายๆปลาไหลไฟฟ้าหรือเปล่า บ่แน่ใจเนาะค่ะทุกคน ตรงนี้เป็นปลาอิหยังเป็นสีแดงค่ะ บ่แม่นน้ำเพิ่นขุ่นเด้อค่ะทุกคนกระจกเพิ่นบ่ใส แต่เพิ่นก็เป็นสีแดง มีปลาดุกด้วยปลาดุกเผือก ดูค่ะ เพราะว่ามันเป็นสีแดงก็เลยกลมกลืนไปกับกระจกไปเลยเนาะค่ะคล้ายๆน้ำขุ่น สวยค่ะทุกคน ผู้รู้ชื่อปลาค่ะทุกคนผู้ใดรู้ <laughs> เพิ่นเขียนไว้อยู่เด้ค่ะแต่ว่าบางครั้งมันก็ ลบเนาะค่ะ เพิ่นเขียนไว้นานแล้วก็ลบ หันมาทางนี้ค่ะ ปลา เบิ่งไอ้สังเกตตรงปากเพิ่นเด้อค่ะ มันก็เป็นงอๆค่ะทุกคน ตรงนั้นเป็นปลากระเบนค่ะทุกคนปลากระเบน มีแต่ตัวใหญ่ค่ะถ่ายฟังทางเข้าก็ได้ค่ะในทางออกที่ ลอดใต้กระจกไปนั่นค่ะทุกคน สวยงามมากเลย เดี๋ยวมาทางนี้เนาะค่ะ เพราะเพิ่นจะเป็นตู้กระจกอันเดียวกันนะคะ ลมเย็นเย็นค่ะทุกคนตรงพัดลมพอดี เพิ่นก็มีชื่อปลาอยู่ด้วยค่ะทุกคนเนี่ย แต่ก็มืด อันนี้ถือกระจกซื้อไอ้ถือไอ้ โทรศัพท์เด้อค่ะเพิ่นก็เลยแจ้งถ้าจะให้เฮามองโดยบ่ส่องไฟก็บ่ รู้ว่าเป็นปลาหยังดอกค่ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชม โชคดีมีความสุข เฮงๆ ปังๆ ทุกคนค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ